ละครสั้นเรื่อง เมื่อน้องเห็นเพื่อนเติมเกมแล้วน้องอยากเติมเกม งั้นไปรับชมกันเลยค่ะทุกคน วันนี้เก็บของไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า เออ วันนี้อยากไปเล่นบ้านเพื่อน วันนี้อยากไปเล่นกับคิตตี้จัง แม่ มีอะไร ฮะ หนูขอไปเล่นบ้านคิตตี้ได้ไหม ก็ได้นะ ไปเล่นสิ เล่นเถอะให้แค่1 ชั่วโมงนะ โอเค ขอบคุณค่ะ งั้นขอเอาเสบียงไปด้วย ไปละไปฮะ แม่จักรยานอยู่ไหน ก็หาเอาสิแม่สั่งให้ไปเปลี่ยนกระเป๋า แม่หนูไปแล้วนะ
สามเขาบอกว่าสามงั้นเราเอางี้เลย ถ้าเขาพูดสามแบบนี้ผมเอางี้เลย ผมเอา80 บาทเนี่ยเอา10 ชิ้นครับ ผมเอา10กินทั้งโรงงานทั้งบริษัทนี่แหละครับ อันนี้บริษัทแอดเวสฟูดครับก็10 ชิ้นครับ ก็เดี๋ยวรบกวนทีนะครับ
ใครมาติวที่นี่เนี่ย
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ถึงบ้านคิตตี้แล้ว คิตตี้มาแล้ว สวัสดีค่ะ
เสื้อแจ็คเก็ต
อ้าวคิตตี้มาแล้วเหรอ เอากระเป๋าไว้ตรงนั้นเลย โอเค มาแล้วเอามาเล่นกันเถอะ เล่นเกมกัน อุ๊ย ทำไมตัวละครในเกม Roblox คือมันน่ารักจัง พ่อเติม Robux ให้หน่อย อุ๊ย ทำไมฉันไม่ให้เติมอ่ะ อือฮึไหนๆก็มาละไปซื้อของที่เซเว่นไปซื้อของที่เซเว่นดีกว่าแม่หนูจะไปเซเว่นเอาอะไรไหม แม่เอาข้าวกล่องแล้วก็แค่นั้นแหละ พ่อเอากาแฟกระป๋อง โอเค ให้หนูไปหยิบถุงก่อน
ทำไมตู้เย็นเหม็นอย่างเงี้ยดูดิ เกมอาทิตย์ดังไปถึงจิ๊กซอว์นู่น
ไป โอ๊ะ
แม่ดูมันมาพูดแบบนั้นมันบอกเงียบเงียบแต่นี้เป็นอย่างนี้อ่ะ
หากระเป๋าก่อน หยิบถุงเสร็จแล้วไปละ
แกงเหลืองคืออะไรเองจะกินแกงเหลืองอะนะ กินเป็นนะมันเผ็ดนะ
ทำละครอยู่เงียบ เงียบ
เอากันไป ขอบคุณแม่ สวัสดีจ้า ค่ะ เอามาม่า ลืมเอาอาหารให้แมวแล้วเลยอะ กาแฟของพ่อกาแฟ มันไม่มีแบบกระป๋องอะ เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน เค้กข้าวกล่อง
เหลือกางเกงฟองนะ เธอเก็บเลยหรือเปล่า
อุ้ย
งั้นข้าเอาก่อนเพราะว่าข้าเพิ่งเลยจะเป็นลม
เฮ้ย ขนมไม้สเน็คตอนนี้มันมาขายที่ CJ แล้วเหรอ
หืม เธอเก็บไว้เปล่ากางเกง
เก็บเอง
เอา <gasps> น้ำ Love Potion ตื่นเต้นมาก ถ่ายคลิปลงเลยแชะ เอาอันไหนดีนะเอารสองุ่นแล้วก็มะนาวก็แล้วกัน ป๊อกกี้ด้วยเดี๋ยว ไอติมให้น้องด้วยไอติมเริ่มค่อยมีละ อุ้ย
ปลาดุกฟูปากซื้อเปล่า
กระดาษทิชชู่ไม่มีแล้วเอาไป2กล่อง
ของเก๋
ซื้อของค่ะ
ของยาย
50 บาทค่ะอ่ะนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อากาศ หน้าเชิญใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ดูซิไฟให้เดินไหม
เออ
โอเค
ขอดูหน่อยวันนี้ฉีดสเปรย์
แม่วันนี้หนูซื้อของเยอะมาก
น้อยน้อยน้อย
ไหน
พี่อาจจะเก็บ10
นี่
กว่าบาท
ก็พอนี้นะเอาไปใส่ในตู้เย็นเลย
แม่ฉันเพิ่งรู้ว่าขี้ฉันเหม็นอ่ะ
กระดาษทิชชู่ซื้อมาทำไมเอ้าก็แม่ดูสิบ้านเรามีกระดาษทิชชู่ไหม
แม่ เหม็นขี้อ่ะ
ก็จริง เอาของเก็บใส่ตู้เย็นเสร็จแล้วไป เอากระเป๋าไปเก็บ เฮ้ยตกใจหมด เสร็จแล้ว ไหนๆก็มาแล้วเอ๊ะมันครบ1 ชั่วโมงแล้วนี่ ไปบอกแม่ดีกว่า แม่มันครบ1 ชั่วโมงแล้วเอาเหรอใช่ น้องน่าจะใกล้จะกลับแล้วมั้ง เฮ้ยเธอมาถึงเวลากลับนะเรากลับก่อนนะโอเคบ๊ายบาย ไปแล้วบ๊ายบาย อยากเติมเกมยังไปบอกพ่อแม่ดีกว่า ไป
ตัวเอง
โอ้ยอยู่บ้านแล้ว แม่หนูอยากเติมเกม แม่หนูอยากเติมเกม เติมอะไร เกมอะไร Roblox มันแพงไหมเอามานี่มาดูขอดูหน่อย จะเติมกี่ Robux 200โอ้ย200มันแพงไป ไม่เติมไม่เติมโอ้หนูอยากเติม ไม่ให้เติมไงไม่ให้เติมก็รู้จักว่าไม่เติมปะ โอ้ก็หนูอยากเติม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  ไม่ให้เติมไปเก็บของก่อนแล้วค่อยมา ตัดสินใจกัน ก็ได้ เฮ้ยแม่จะบ่นอะไร
แต่หมออ้ำ
หมออ้ำคือใคร
เนี่ย
ก็เป็นหมอ ศัลยกรรม
ผู้หญิงผู้ชาย
มันก็เสียงผู้ชายอยู่นี่ไง
ไปเข้าห้องน้ำก่อน จะบ่นไหมเนี่ยฉันกลัวเลย
หมออ้ำแล้วก็มารับหาท้อง
โอ๊ยฉันไม่แค่อาบฉันแค่เอาเท้าจุ่มน้ำเฉยๆไม่ใช่มาอาบน้ำ มาแล้วมา แม่ไม่ให้เติมเกมโอ้ก็หนูอยากเติม เอ๊ะ ก็ได้ไปแล้วไปอาบน้ำ ก็ได้
ทำประกัน
มันตอนนี้มันเที่ยงบ่ายเอง โอ้ยอาบน้ำก็จะ เดี๋ยวมาต่อ EP 2นะ